ออกแบบตัวกาชากี่ใบกันผมโอ้โห บาวนี้ออกมาสองตัวเลยก็สำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางในการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูก เช่นแพ็กเกจ เก้าร้อยแปดสิบแปด รูบี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกม บริษัทเติมเกม และขายบัตร gift card ปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า สิบ ปี เพจจริงมีคนติดตาม หนึ่งแสน ผู้ติดตาม เพจหลักมีผู้ติดตาม ห้าจุดห้า แสน ผู้ติดตามสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ก็อย่าลืมไปเติมกันได้ที่เพจนี้ได้เลย ลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ผมจะมาทำการตามล่าเรนเจอร์ตัวใหม่นั่นเองเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วผมได้ทำการตามล่าเกียร์ใหม่ไปแล้วนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ตรงมุมขวาตัว ไอ ได้เลยนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมจะมาตามล่าตัวมูลละกันเนื่องจากว่าผมต้องการเอามารีวิวนั่นเองอ่ะหลักๆแล้วผมจะเอามารีวิวนะผมส่วนถามว่าผมจะปั้น max ไหมอันนี้ต้องรอดูท่าทีอีกทีนึงนะผมเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ไม่มี damage skill นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะผมว่าห้าตัวแรกเราจะได้เลยไหมหรือว่าเราต้องเสียแบบวัตถุดิบเยอะสักแค่ไหนกันกว่าที่เราจะเปิดได้เรนเจอร์ตัวนี้นะผมอ่ะจะเผาผลาญตัวสักกี่ตัวกันโอ้โห ตัวแรกมาได้บาวนักโตคืนนะผมเรนเจอร์ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเรนเจอร์ที่เก่ามากๆแล้วนะผมอ่ะก็อีกอย่างหนึ่งข้อมูลที่เพิ่งอัปเดตมานะผมเป็นตัวของโคนี่สายไหมนั่นเองโคนี่สายไหมก็มี skill ลำนำแล้วยวนแล้วนะผมสำหรับใครที่แบบอ่ะไม่มีเรนเจอร์ดีๆก็สามารถเอาเรนเจอร์ตัวของโคนี่สายไหมไปเล่นด่านยากได้นะผมเดี๋ยวผมค่อยมาทดสอบให้ดูละกันว่าเรนเจอร์ตัวนั้นจะใช้งานดีขนาดไหนนะผมแล้วก็จะใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวผมค่อยมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้ดูเลยละกันมาโอ้โหเปิดมาตั้งสิบกว่าการ์ดแล้วนะผมตอนนี้คือเจ็ดดาวออกรัวมากนะผมอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้นะผมอ่ะพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันเสาร์อ่ะพรุ่งนี้วันเสาร์ก็อ่ะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงวันนี้หรือว่าจะไปลงวันเสาร์นะผมแต่ที่รู้ๆคืออ่ะคลิปนี้ก็น่าจะลงประมาณสองวันนี้แหละนะผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็อัดไว้ล่วงหน้านะผมเป็นตอนที่ตัวใหม่เข้ามาเลยนะผมอ่ะช่วงแรกๆเลยตอนที่ตัวใหม่เข้ามาเลยช่วงประมาณไม่กี่นาทีนะผมอ่ะตอนนี้โอ้โหได้ทางด้านของบาวเบเตอร์มาอีกแล้วนะผมตัวนี้เป็นเรนเจอร์ตัวที่ออกมาแบบอ่ะเดือนก่อนๆหน้านี้นะผมแต่ผมเปิดไม่ได้ก็มาเปิดได้เดือนนี้อีกแล้วอ่ะก็สำหรับปิดลีก พี พี ผมแนะนำว่ารูบี้ที่ได้มาเรนเจอร์ถามว่าเก่งไหมก็เก่งในระดับหนึ่งแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเอาไปเปิดเกียร์ดีกว่านะผมเนื่องจากว่าเกียร์รอบนี้เป็นเกียร์ที่ดีมากๆหรือว่าใครจะดองไปเปิดทางด้านของคริสต์มาสกับจันทราก็ไม่ว่าเหมือนกันนะผมเนื่องจากว่าสองรอบนี้เป็นเกียร์ที่แบบว่าได้มาทีคือปั้นให้เรนเจอร์ได้เก่งเลยนะผมโอ้โห ก็เปิดได้แซลลี่ห่อสาหร่ายมาเรนเจอร์ตัวนี้สามารถทำเป็นเรนเจอร์เก้าดาวได้นะผมแต่ผมไม่เคยทำเรนเจอร์ตัวนี้เลยเดี๋ยวค่อยปั้น max แล้วก็เอาห้า ruby ดีกว่านะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้เกียร์ที่ผมแนะนำให้เปิดในรอบของอ่ะถ้าเป็นเกียร์ปกติผมแนะนำเป็นทางด้านของจันทรากับคริสต์มาสมากกว่าคริสต์มาสจะไปเน้นทางด้านของเกียร์ตกแต่งผมส่วนเกียร์จันทราจะเป็นเน้นทางด้านของเกียร์อาวุธกับเกียร์ป้องกันนั่นเองส่วนเกียร์ตกแต่งก็มีบางชิ้นที่ใช้งานดีแต่หลักๆแล้วจะเน้นเป็นสองชิ้นนี้นะผมส่วนเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดผมคาดว่าน่าจะเป็นรอบนี้นะผมอ่ะเนื่องจากว่าเป็นเกียร์เจ็ดดาวนั่นเอง rate การออกก็น่าจะดีกว่าเกียร์แปดดาวนิดนึงอ่ะส่วนใครที่แบบอ่ะมี ruby เยอะๆหรือว่าอยากจะเก็บ ruby ไปแบบยาวๆก็ไปเดือนสิงหาดีกว่าเนื่องจากว่าสิงหาคมจะเป็นเกียร์ทางด้านของรอบเกียร์อาวุธโดนแน่นอนนั่นเองอ่ะก็น่าจะมาด้วยกันประมาณสามชิ้นได้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็น่าจะมีเกียร์เจ็ดดาวเกียร์ตกแต่งด้วยอ่ะใครที่สนใจก็อย่าลืมไปตามกันได้นะผมสำหรับเดือนโคลาโบแต่ตอนนี้คืออ่ะผมเปิดมายังไม่เห็นเลยนะผมสำหรับตัวของตัวใหม่หรือว่าตัวของโดลาทีด้วยนะผมโอ้โหมูลไล่กากับตัวของโดลาทีไม่ออกเลยนะผมโอ้โหเป็นอะไรที่ออกยากมากๆหรือไม่ก็ออกเป็นบราวให้ผมก็ได้นะผมเพื่อที่ผมจะได้มีเรนเจอร์มารีวิวนั่นเองโอ้โหโคนี่แชมเปญไม่รู้ว่าผมเปิดถูกตู้ไหมสำหรับรอบนี้ ก็เปิดถูกตู้นะผมแต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่ออกนะผม ไอ ดี หลักผมมีประมาณเก้าสิบกว่าการ์ดเลยนะผมแต่ตอนนี้คือเปิดไม่ได้เลยสักตัวนะผมถ้าผมเปิดหมดก็ต้องทำใจแล้วนะผมอ่ะถ้าเปิดไม่ได้ยังไงก็ต้องไปลุ้นกันที่ ไอ ดี รองๆนะผมเนื่องจากว่า ไอ ดี หลักผมตอนนี้ก็ไม่น่าจะเปิดแล้วนะผมถ้าผมเปิดไม่ได้ผมก็น่าจะเก็บสะสมตั๋วไปเปิดโคลาโบเดือนหน้าดีกว่าเนื่องจากว่าโคลาโบเดือนหน้าอ่ะคาดว่าน่าจะเป็นโคลาโบคู่เก่งอ่ะอันนี้ผมคาดว่านะผมอ่ะคาดเดาไว้ก่อนโอ้โหน่าจะพูดมากเกินไปนะผมถ่านยาไม้ออกมาให้ผมเลยนะผมอ่ะ rate การออกของตู้กาชาไม่รู้ว่าออกดีหรือว่าออกแย่นะผมแต่ตอนนี้คือที่รู้ๆคือตอนที่ผมเข้าเกมมามีการอัปเดตแบบค่าแบบอะไรเล็กๆน้อยๆผมไม่รู้ว่าเป็นการอัปเดตเจ็ดดาวเข้ามาให้เปิดหรือเปล่าตอนนี้คือเปิดยังไม่ได้เลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวใหม่สำหรับใครที่เปิดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าเปิดในตั๋วกาชาที่เท่าไหร่แล้วก็ออกแบบตั๋วกาชากี่ใบกันผมโอ้โหบาวนี้ออกมาสองตัวเลยนะผมมาเหลืออีกสิบสองการ์ดไม่รู้ว่าผมจะเปิดได้ไหมสำหรับตู้กาชาตู้นี้ ก็ตั้งเก้าสิบใบเลยนะผมเก้าสิบใบก็ถือว่าเป็นตั๋วกาชาที่เยอะมากๆถ้าเปิดไม่ได้ก็ตามนั้นเลยนะผมอ่ะเปิดไม่ได้ผมก็ไม่ตามล่าแล้วเนื่องจากว่าความสามารถ skill ก็ไม่ได้เด่นอะไรขนาดนั้นนะผมแถมยังไม่พอไม่มีความสามารถทางด้านของ combo ความสามารถอีกผมก็ไม่ค่อยจะซีเรียสกับตัวธาตุมืดสักเท่าไหร่นะผมส่วนใหญ่ผมจะไปเน้นเรนเจอร์ธาตุแสงตัวธาตุมืดที่ผมอยากได้ก็มีแค่นาฬิกาปู่นะผมโอ้โหแดนมาอีกแล้วอ่ะรอบนี้ก็รู้ๆกันแล้วนะผมเปิดไปประมาณเก้าสิบใบอ่ะก็ไม่ได้อะไรเลยนะผมเดี๋ยวผมมาให้ดูแล้วกันว่าผมเปิดได้อะไรบ้างนี่นะผมโอ้โหเจ็ดดาวคือแบบโอ้โหเจ็ดดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหแปด แปดตัวนะผมอ่ะเก้าตัว เก้าตัวสิบตัวนะผมโอ้โห สิบเอ็ดตัว สิบสอง สิบสาม ตัวนะผมผมเปิดได้ทั้งหมดเจ็ดดาวสิบสามตัวนะผมแล้วก็แปดดาวอีกประมาณอีกไม่กี่ตัวนะผมโอ้โหเป็นอะไรที่เกลือมากๆนะผมสำหรับรอบนี้สำหรับใครที่อยากจะเปิดอ่ะก็ต้องคำนวณดีๆแล้วแหละผมสำหรับรอบนี้สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรอีกก็รอติดตามกันได้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ